สวัสดีครับทุกคนจะมาสอนวิธีการรับผ้าคลุมใหม่ใน Minecraft หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดสี่ เป็นผ้าคลุมของ Pale หรือว่า Pale Garden ที่อัปเดตมาในเวอร์ชันนี้นะครับ คือใน Bedrock อ่ะมันเป็น หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง แต่ว่าใน Minecraft Java จะเป็น หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ ผ้าคลุมหน้าตาเป็นยังไง ผ้าคลุมหน้าตาจะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นดวงตาของตัว Pale ที่เอ่อ Pale Garden ซึ่งวิธีการรับผ้าคลุมเนี่ย คือจะบอกก่อนว่าเอ่อการรับผ้าคลุมเนี่ยเอ่อถ้าเรารับผ้าคลุมทำ quest ใน Minecraft เอ่อ Minecraft Bedrock Edition แล้วเนี่ยถ้าเราได้ผ้าคลุมมาแล้วสามารถเอาไปใส่ให้กับตัว Minecraft Java Edition ได้ คือมันจะ sync กันเขาเรียกว่ามันจะเชื่อมกันนั่นเอง ซึ่งตัวเนี้ยมีเวลาอยู่กิจกรรมมันจะหมดในอีก หก วันอีก แปด ชั่วโมง ถ้าเราเข้าเกม Minecraft Bedrock Edition มาแล้วเนี่ย มันจะมีปุ่ม Join Event ตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดเข้าไปคือ Join Server เข้าไปนั่นแหละ Join Server อ่าขั้นแรกเนี่ยเราเกิดมาตรงนี้ใช่ไหมเราเกิดมาแล้วเนี่ยเราวิ่งมาด้านซ้ายครับ วิ่งมาเรื่อยๆครับวิ่งมาเรื่อยๆเห็นเห็นป้ายเห็นเห็นเห็นบอร์ดตรงนี้ไหมครับ ถ้าเราไปที่บอร์ด กดคลิกขวา มันจะมี day หนึ่ง day สอง day สาม day สี่ day ห้าเผื่อใครยังไม่รู้ตอนที่เกมไหมครับเอากิจกรรมอีเวนต์นี้เข้ามาวันแรกๆอ่ะจะมีแค่ day หนึ่งวันต่อไปก็เป็น day สอง day สาม day สี่และ day ห้าวันนี้เป็นวันที่แบบ day ห้าออกคือวันนี้เป็นวันที่ day ห้าซึ่ง day หนึ่งมันบอกว่า visit all สี่ office department หมายความว่าทุกคนเห็นเอ่อไอสิ่งนี้ไหมครับที่อยู่ในเอ่อบาร์ข้างล่างของเรา มันจะมีคำว่ามันจะมีเอ่อที่เป็นที่เป็นแบบขนมสามชั้นอะ <laughs> อธิบายไม่ถูกเหมือนกันที่ข้างๆสมุดเอ่อถ้าเรากดคลิกขวา ถ้าใครเล่นบนใครเล่นบนมือถือทำให้กดคลิกค้าง แล้วมันจะขึ้นแบบนี้ ตรงที่เราไอตรงที่เราอยู่ตรงเนี้ยเราเกิดมาครั้งแรกเนี่ยมันคือล็อบบี้ชั้นล่างสุดครับ สิ่งที่ quest นั้นต้องการก็คือ เราต้องไปทั้งหมดทั้งสี่ชั้น ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและชั้นสี่ง่ายๆครับ ไปที่ชั้นหนึ่งก่อน โอเค พอ warp มามาเสร็จแล้วใช่ไหม ทุกคนก็ไม่ต้องทำอะไรครับ แล้วก็ warp ไปชั้นที่สองเลย เอ่อ warp มาแล้วก็เดินได้นิดหน่อยแล้วก็ warp ไปชั้นที่สองเลยครับ แค่นี้จริงๆ ให้ครบทั้งสี่ชั้นเป็นชั้นไหนชั้นหนึ่งชั้นสี่เพราะชั้นห้าเป็นล็อบบี้ใช่ไหมอ่า ตรงนี้ก็ แค่นี้ครับ แล้วก็ไปเลย โอเคมาถึงชั้นที่สามจะไป warp ไปชั้นที่สี่เลยครับ D คิว เอ Department ไปเลยครับ โอเค แค่นี้ครับ แล้วก็กลับล็อบบี้เลย quest หนึ่งไม่มีอะไรมากเลย quest หนึ่งก็แค่นี้จริงๆครับ โอเค มาถึงล็อบบี้เสร็จแล้วใช่ปะคราวนี้ทุกคนไปที่บอร์ดเลยครับ เอ่อ ใครที่ทำเสร็จแล้วเนี่ย มันจะขึ้นติ๊กถูกตัวนี้เลย เสร็จแล้วใช่ไหมอ่า quest หนึ่งเสร็จแล้วไปดู quest ที่สองกันครับ quest ที่สองเนี่ย Find all the confetti cannon เขาบอกว่าให้หาปืนใหญ่ทุกชั้น ย้ำว่าทุกชั้นที่มีอยู่ในอีเวนต์นี้ ก็คือรวมไปถึงล็อบบี้ด้วย ซึ่งในชั้นล็อบบี้เนี่ยปืนใหญ่จะมีอยู่หนึ่งตัวคือตรงนี้ครับ นี่คือปืนใหญ่ให้เรากดคลิกซ้ายครับกดต่อย ย้ำว่าล็อบบี้มีแค่หนึ่งอันเท่านั้น ส่วนชั้นอื่น อ่ะเราก็ไล่เลยครับ Idea Vault อ่ะพอทุกคนมาถึง Idea Vault เสร็จปุ๊บ ชั้นตรงนี้ อุ้ย เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มัน เอ๊ะ ถ้าเรา
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ย้ำไว้ก่อนว่าทุกคนอย่าทำตามนะการแฮกเกมหรือการแบบแหกกฎของเกมเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ เอาต่อกันเลยกัน โอ้โห ถ้าเราโดดไปข้างล่าง ตรงไอไอตรง Idea Vault เนี่ยจะเป็นมินิเกมให้เราเล่น มันก็คือมินิเกม parkour ครับ เราก็วิ่งไปเลย ไป ฟึบ ทุกคนไม่ต้องแบบรีบมากก็ได้ครับ ยังไงมันก็ผ่าน ยังไงเกมมันก็นับอยู่แล้ว คือ Minecraft เขาไม่ทำอะไรให้มันยุ่งยากขนาดนั้นนะ เกมนี้เขาแบบทำให้ขนาดนี้ละ ขนาดว่าถ้าเราโหลดพลาดเขายังมีบันไดแบบผ่านไปต่อเลยเงี้ย ถ้าเป็นแบบโอ้เกมอื่นต้องกลับมาเริ่มใหม่ใช่ไหม นี่ก็แบบอีเลท่าครับ ทุกคนอย่าลืมกางปีกด้วยนะ มันเป็น parkour ง่ายๆพวกนี้ มันต้องซีเรียสมาก ไม่ต้องใช้สมองอะไรมากเลย เอ่อ อึบ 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 อ่ะ มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว ใช้เวลาไปร้อยกว่าวิ อ่า นี่สองดาวครับ อ่า ทุกคนสังเกตเห็นไหมว่า ไอ้ตรง parkour เนี่ย จะมีปืนใหญ่อยู่สองกระบอก จะบอกว่า โอเค ไอ้โวล เอ่อ เอ่อ ตรงนี้นะครับ ตรงโวล เอ่อ ไอเดียโวลเนี่ย จะมีปืนใหญ่อยู่สอง อยู่สองกระบอกนะครับ อยู่สองอัน แล้วก็แบบตีตีตีไป เออ ขอโยนบ้างนะเพื่อน เต็มตัวมากเลยเนี่ย โอ้โห ดูดิ อะไรอะโอเค เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีว่าทำไมต้องมีหมวกกับเสื้อ เอ่อ lab coat ต่อไป ชั้นต่อไปครับ Biome Lab โอเค Biome Lab หาได้ไม่ยากครับ มีอยู่สองอันเหมือนกัน เกิดเราเกิดแบบเราเรา teleport มาเราก็จะเจอเลย แล้วก็จะตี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 ไป อ่ะยิงไปหนึ่ง ยิง เออ ยิงไปสอง แค่นี้เลยครับ แล้วก็ teleport กลับเลย ไป Mob Factory ครับ โอเค พอมาถึงโรงงานแล้วเนี่ย ตรงนี้จะมีทั้งหมด นี่ครับ อยู่ข้างบนนี่เลย อยู่บนกล่องตรงนี้ มีแค่อันเดียวเท่านั้น เออ แค่นี้ครับ ต่อไปครับ เอ่อ คิว เอ Department โอเค พอมาถึงที่นี่แล้วปุ๊บเนี่ย เอ่อ ปืนใหญ่จะอยู่ตรง ตรงไหนวะ ข้างบน ข้างบน ถ้าเราปากัวขึ้นไป นี่ มีแค่อันเดียวเหมือนกัน โอเค แค่นี้ก็เสร็จภารกิจแล้ว กลับไปที่ล็อบบี้ครับผม โอเค เอ่อ เราไปที่ เอ่อ บอร์ดได้เลยครับ อ่ะ วันที่สอง quest เราผ่านแล้ว ใช่ไหมฮะ นี่ quest เราผ่านแล้วนะ ติดติ๊กแล้วนะ อ่า ต่อไป quest ที่สาม เก็บ หนึ่งพัน coin แต่ว่าภารกิจที่สามเนี่ยผมงงมากเลยนะ คือผมเข้าแบบเข้าอีเวนต์มามาตอนแรกใช่ไหม คือเข้ามาดูที่บอร์ดปุ๊บอะแล้วดูที่ที่แบบ day ที่สามอะ ปรากฏว่ามันติ๊กถูกไว้ให้ผมอยู่แล้ว ซึ่งทุกคน ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าทุกคนมาติ๊กแบบถ้าเป็นของคนอื่นนะแล้วท่านผู้ชมเองอะมาติ๊กถูกให้ให้เลยเหมือนผมไหม ซึ่งตอนนั้นผมมี coin แค่แบบ ซึ่งตอนนั้นอะผมมี coin แค่แบบศูนย์ ศูนย์ coin จริงๆ ไม่มีไม่มีแม้แต่บาทหนึ่ง ซึ่งมันติ๊กถูกให้แล้ว ซึ่งผมก็งงมาก แต่แต่ก็ดีแล้ว จะได้แบบไม่เสียเวลาฟาร์มเงินนะนะ เออ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเป็นเหมือนผมไหม อ่ะ อันนี้ก็ตามตรงนะครับ ถ้าใครไม่เป็นเหมือนผม ก็ไปหาฟาร์มเงินให้ครบ หนึ่งพัน coin แล้วจะเสร็จภารกิจ อ่ะ ต่อไปวันที่สี่ วันที่สี่เนี่ยมันบอกว่าให้ต่อยหรือตีแมลงให้ครบ สิบห้า ตัว โดยการใส่หมวก Dev Hat หมวก Dev Hat คืออะไร ทุกคนจำได้ไหมว่า เอ่อ ทุกคนจำไอ้หมวก อันนี้ได้ไหมสีแดงที่ผมใส่อยู่ หมวกนี้เรียกว่า Dev Hat หาได้จากไหน มาตรง มา มา มาที่ล็อบบี้นะ แล้วก็มาที่ตรงนี้ตรงกลางจะมี เอ็น พี ซี ยืนอยู่ ไอ้ coin ที่เราเก็บมาเนี่ย มันมาใช้กับตรงนี้ครับ อ่า ตัวนี้เนี่ย คือผมอ่ะซื้อหมวกและเสื้อโค้ทไปแล้ว มันจะไม่อยู่ข้างในนี้ ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อเนี่ย มันอยู่ข้างในนี้ ซึ่งหมวก หมวก เอ่อ Dev Hat เนี่ย จะมีราคาอยู่ที่ หกร้อย coin แล้วก็เสื้อ เอ่อ เสื้อ lab coat เนี่ย จะอยู่ที่ราคา แปดร้อย coin สรุป สรุปแล้วทุกคนจะต้องหาทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย coin ทุกคนต้องเก็บ เอ่อ หนึ่งพันสี่ร้อย coin ทุกคนเก็บ เอ่อ coin พวกเนี้ยให้แบบครบ เอ่อ หกร้อย coin ก่อน แล้วค่อย แล้วค่อยเก็บอีก แปดร้อย coin เอ่อ ต่อจากนี้ผมจะบอกวิธีการฟาร์มเงินในแบบฉบับของผมนะ ผมจะไปที่ Biome Lab แล้วตัวเนี้ยมันจะเป็น map dropper ความยากระดับ หนึ่ง ดาว สอง ดาว สาม ดาว ให้ทุกคนเลือกเล่นความยากระดับ สาม ดาวก่อน เพราะมันได้เงินเยอะ ทุกคนมาโดดเล่น เอ่อ dropper ไป ไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องแข่งกับเวลา ไม่ต้องแข่งกับใครครับ เอ่อ มันยังไงมันก็ได้ coin แน่นอนอยู่แล้ว ฟึบลอดช่องอ่า ฟึบเออ อ่ะถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมอ่ะโดดลงไปเลยปุ๊บผมสามารถเก็บได้เลยสองร้อยสิบเก้า coin นี่ขนาดว่าได้ได้แค่ดาวเดียวนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนเล่นได้แบบสองดาวสามดาวแบบเก่งๆช่ำๆแบบใช้เวลาน้อยๆเงี้ยทุกคนจะได้มากกว่านี้อีกก็ ให้ทุกคนฟาร์มตรงนี้ไปเรื่อยๆดีกว่าจะซื้อหมวกได้พอซื้อหมวกได้ให้ทุกคนไปไหนถ้าซื้อหมวกได้ให้ทุกคนไปที่ คิว เอ Department ครับ อ่ะเราก็จะย้อนกลับมาที่ภารกิจปัจจุบันของเราคือภารกิจที่สี่ ภารกิจที่สี่เนี่ยเขาบอกว่าให้ตีแมลงอ่ะดูตรงนี้ก็ได้ อ่ะภารกิจเขาบอกว่าให้ตีแมลงสิบห้าตัวโดยการใส่หมวก Dev Hat ก็คือหมวกผู้พัฒนา ใส่หมวกนี้อยู่นะอ่ะแล้วทุกคนคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับ ถ้าเรากดเข้าไป
There's just too many of them.
แล้วกดสตาร์ทครับ
The new game drop has infected my
ตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้าหกเจ็ด โอ้ยเพื่อนอย่าบังดิมองไม่เห็น อะล่วง ถ้าล่วงแล้วเวลาจะโดนลดไปไปห้าวินาทีซึ่งมันจะมีเวลาบอกนะครับแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนั่นแหละ จนกว่าจะครบสิบห้าตัว เราก็ตีตีให้เยอะๆที่สุดก่อนเวลาจะหมด อืม คลิกรัวๆได้เลยครับไม่ไม่ต้องเป็นห่วง อ่า อะไรวะน่ะ โอเค พอทุกคนได้อย่างนี้แล้ว quest เอ่อ quest ที่สี่ก็จะเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับ มีแค่นี้จริงๆไปที่สี่ แต่หลักๆแล้วน่ะต้องใส่หมวกย้ำว่าต้องใส่หมวกก่อนนะครับ quest ที่สี่ก็จะผ่านเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าใครไม่ผ่านแสดงว่า ตีไม่ครบสิบห้าตัวแล้วก็ไปตีใหม่ได้เรื่อยๆได้ครับมันไม่จำกัดจะมาเล่นใหม่ได้เรื่อยๆแต่ไป day ที่ห้าเราสุดท้ายครับ complete all สามเอ่อสาม dropper level while wearing the lab coat หมายความว่าไงเหมือนเหมือนกับการตีแมลงเมื่อกี้เลยครับแต่ว่า เราต้องใส่เสื้อโค้ทเสื้อโค้ทขายในราคาแปดร้อย coin ซึ่ง เราต้องใส่เสื้อโค้ทแล้วเล่น dropper ใน biome lab อ่าเล่นให้ครบทั้งสามอันอ่ะ พอทุกคนเนี่ยไปซื้อเสื้อโค้ทที่ เอ็น พี ซี ขาย เอ่อที่ที่ที่ล็อบบี้ที่ เอ็น พี ซี ขายของตัวนั้นนะครับที่มันจะขายพวกหมวกกับเสื้อโค้ทใช่ไหมอ่ะเราซื้อเสื้อโค้ทมาเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าเอ้ยพี่ ผมเพิ่งซื้อหมวกมาผมไม่มีเงินเลยเราก็เล่น dropper level level สามดาวเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบจนกว่าจะครบแปดร้อย coin เสร็จแล้วเราเราก็ไปซื้อ lab coat ที่ล็อบบี้เอามาใส่แล้วก็เล่นหนึ่งดาวสองดาวสามดาว ไม่ต้องไม่ต้องรีบนะก็คือเล่นก็คือเล่นให้ครบเฉยๆไม่ต้องไปแข่งกับเวลาอะไรเลยครับผมมันไม่มีเวลาจำกัดมันไม่มีเวลานับแบบจำเจาะจงขนาดนั้น แล้วก็ลงไปเลยฟุ๊บอ่า หนึ่งเสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะที่สองครับ โอ้ย ลงไป เออ โอ้ย อ่ะลงไปครับ อืม เออ โอเค ได้แค่ดาวเดียว สุดยอด ต่อไปครับ อันสุดท้ายละ ฟึ่ง ฟึ่ง อ่ะ ฟึ่ง เซิร์ฟอาจจะมีการหน่วงๆเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าคนเยอะมาก ของฟรีใครก็ชอบถูกไหม โอเค คราวนี้ก็ผ่านไปที่เรียบร้อยครับ พอพอเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้ผ้าคลุมมาเลยครับ คือถ้าเราทำเสร็จแล้วเนี่ย ไอ้ตรงข้อความ เอ่อเรื่องนึงนะ มันจะขึ้นมาแถวๆตรงนี้เลยครับ มันจะขึ้นมาว่า เอ่อ daily daily quest ของคุณอะ complete แล้วอะไรเงี้ยมันขึ้นแบบตรงนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ย หรือไม่ก็ออกเกมออกจากอีเวนต์นี้ได้เลยก็ได้ครับ เอ่อ ตัวของผ้าคลุมนั้นจะเด้งเข้าที่เข้าที่แต่งตัว skin ของเราได้เลย โอเคทุกคนออกเซิร์ฟแล้วใช่ไหม มาที่ dressing room dressing room เนี่ย มันจะมีตัวของผ้าคลุมตรงนี้ใช่ไหมครับ กดเข้าไป นี่เห็นปะมันก็จะอยู่ตรงนี้เลย ใช่ไหมอ่า แล้วก็ แล้วก็จะบอกว่าผ้าคลุมอันเนี้ย มันจะ sync กัน เดี๋ยวผมจะเปิดอะไรให้ดู minecraft dot net ครับ โอเค พอเป็นบัญชี Microsoft ของเรา ต้องย้ำว่าต้องเป็นบัญชี Microsoft ที่เรานั้นซื้อ Minecraft Java และ Bedrock ด้วย ต้องเป็นบัญชีที่เราซื้อ Minecraft Java และ Minecraft Bedrock เอ่อ ในตัวของบัญชี Microsoft นั้นด้วยนะครับ อ่ะ เราไปที่ Change Skin อ่ะ เข้าที่ Change Skin อ่ะ อันนี้คือจะเป็นการแบบ เฮ้ย เราจะเอาโมเดลแบบ skin อเล็กหรือ skin เอ่อ สตีฟ อะไรอย่างนี้ แล้วก็วิธีการจะเอาแบบ skin เราเข้าไปเปลี่ยนในใน Minecraft Java เนี่ย ถ้าเราแบบใส่รูปภาพ อ่ะ รูป รูปภาพแบบแบบนี้ เอาไป import ตรงนี้ มันจะโผล่ตรงนี้ โอเค นี่ไง ทุกคนเห็นปะ ผ้าคลุม มันจะ sync กันระหว่าง Minecraft Java และ Bedrock เราทำ quest ทำอะไร ทำใน Minecraft Bedrock ก็จริง แต่มันจะเด้งเข้า Java ให้ด้วย เนี่ย เนี่ย ผมใช้ของ TikTok อยู่ ผมก็เปลี่ยนเป็น Mojang Office ผ้าคลุมของตัว Pale Garden ตรงนี้ได้เลยครับผม เข้าเล่นไหมครับ Java ได้เลยครับ เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวเข้าให้ดู โอเค พอทุกคนเข้ามาใน Minecraft นี่คืออยู่ใน Minecraft Java Edition แล้วนะครับผม โอเคครับทุกคน นี่ก็คือหน้าตาของผ้าคลุมใหม่ใน Minecraft หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดสี่ Pale Garden นะครับผม ซึ่งถามว่าหน้าตามันเหมือนอะไร เหมือนตัวนี้ครับ ที่ผมหมายถึง มันก็คือตัวเจ้าตัวของ Clicking ดูหน้าตามันกับผ้าคลุมนะครับ ดูลูกตา เหมือนกันเลยใช่ไหมฮะ ใช่ครับ มันเป็นมันเป็นผ้าคลุมที่ เป็นหน้าตาของตัว clicking คือสำหรับคนที่แบบว่า ไม่อยากใส่ผ้าคลุมที่มันบ่งบอกถึงแพลตฟอร์ม TikTok หรือว่า Twitch อะไรเงี้ย ทุกคนก็แบบใช้อันนี้ได้ บางคนชอบผ้าคลุมอะไรที่มันแบบคลุมโทนดำ อย่าง skin ของผมเนี่ย skin ของผมมันเป็น skin สีดำ ถ้าจะไม่ให้ใส่แบบ ถ้าจะมาแบบใส่ผ้าคลุมสีม่วงสีชมพูเนี่ยมันไม่เหมาะใช่ไหมก็เลยต้องแบบต้องการผ้าคลุมที่เป็นสีดำ คลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับผม อันนี้ก็เดินบังจังเลยเว้ยเฮ้ย อันนี้คลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็คลิปหน้าใครอยากให้ผมทำอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ได้ครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม